อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย เอาล่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมกลับมากับ Bloody Roar ทู อีกแล้วนะครับผมทิ้งร้างกับซีรีส์นี้ไปนานนะครับเอามาเล่นให้มันจบๆไปเป็นซีรีส์แล้วกันนะ อ่าต้อง arcade ใช่ไหมโอเคเราเล่นถึงชีน่านะครับต่อไปเป็นตัวอะไร โอ้เป็น Bakuryu ครับงั้นเดี๋ยวผมจะลองเล่น Bakuryu ให้เพื่อนๆได้รับชมกันวันนี้ นี่คือ Bakuryu นะครับที่จะแปลงร่างเป็น เอ่ออะไรนะด้วงใช่ไหม มาแล้วครับผม เจ้าด้วงสุดโหดร้ายของเรา เฮ้ยชุบโอ้โหยังไม่ได้เล่นนานเว้ยลืมไปหมดแล้วลืมไปหมดแล้ว ลืมไปหมดแล้วเอายังไงยังไงตบนะเอาดิเอาดิ อ๋อลืมไปมัน stage แรกนี่หว่า เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยโอ้ยอ่ะ เออเออเตะล่างล่วงล่วง อืมจิ้มไปหนึ่งที มันไม่ใช่ด้วงมันเป็นตัวตุ่นนี่หว่า ไอ้ด้วงมันอีกตัวนึงมันสตัน ปั่นหัวไปครับ ปั่นหัวไปครับ ยังไงครับ เฮ้ยด่าน stage แรกมันกากอยู่ จัดให้หนักจัดให้หนัก จัดให้หนัก ulti โอเคเนี่ยครับเพื่อนๆจะได้ชม ulti มันตั้งแต่แรกนะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยว stage หลังๆผมไม่ไหวแล้วนะกับไอ้พวกนี้นะมันโหดเกิน เฮ้ยต้องเล่น Bakuryu ให้ชนะนะครับ โอ้โชคดีนะเจอลองตั้งแต่ stage แรกๆนะ เพราะไอ้ลองนี่มันเร็วเกินนะครับ มาลอง ขอจับหน่อยล้วงถีบไปหนึ่งที กระโดดถีบหน้าไปหนึ่งเตะซ้ำเอาเตะไม่ได้ถีบ นี่นะ โอ้ บังอาจ เตะ ชุบชุบ เอ้ย โอ้โอ้ใจเย็น นี่เนี่ยทำไมเตะไม่โดดนะ นี่ โดดถีบไปหนึ่งที เตะซ้ำได้ไหมไม่ได้ จับขอจับหน่อยครับ ขอจับหน่อยครับถีบไปหนึ่งที กระโดดถีบหน้าเตะ เตะล่างเฮ้ยเตะล่าง ไหนขอปั่นหัวหน่อย ปั่นหัว หูคงเจ็บน่าดูนะครับ เตะไป เตะซ้ำ เตะ เตะซ้ำ อันติเรียบร้อย ใช้อันติบ่อยๆครับ จะได้เพลินนะ มาครับบา Bakuryu ของผม นินจา ตัวตุ่นน้อย โอ้ยโชคดีเจอยูริโกะนะครับ มา ยูริโกะต้องเจอท่าจับทุ่ม แสนอุ้ยยูริโกะใส่กางเกง ไม่นะ เฮ้ยจื้อเฮ้ยชุบโอ้โหมันแปลงร่างเลยว่ะ อือ เตะ เตะซ้ำ ยังเฮ้ยโหไม่โดน เฮ้ยเตะโอเคเตะซ้ำ อืมเรียบร้อยเตะซ้ำเตะซ้ำเรื่องทำร้ายผู้หญิงนี่ถนัดนัก ขอจับหน่อย นี่จับไม่ได้จับไม่ได้เออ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นนี่หนู มาเดินละตบหน้าเป็นทีข่วนด้วย ทุบ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อันติไปดิ โอ้โห พ่นไฟพ่นไฟแล้วทำไมตัวตุ่นมันต้องพ่นไฟด้วยผมไม่เข้าใจอ๋อเป็นนินจาไงใช่ใช่ นี่ แกมันอ่อนไปที่จะมาชนะฉันได้นะ เฮ้ยอุซูซิมาอีกแล้วครับผม The Chameleon ไหนมาดูดิว่า The Chameleon จะ โหดร้ายทารุณแค่ไหน เฮ้ยอ่ะนี่แน่ นี่แน่เตะล่างเตะ โอ้โหผมแปลงร่างเลยว่ะ กระโดดถีบหน้าได้ปะล่ะอุ้ยไม่ได้ว่ะ โอ้ เตะ อะไรครับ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  อะไรครับอะไรครับอุซูซิมา อ่ะแล้วกูกดแปลงร่างทำไมเตะมามา ขอข่วนหัวทีครับไม่ได้ว่ะข่วนหัวไม่ได้ เฮ้ยชุบปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บโอเค เฮ้ยชึบชึบปั๊บปั๊บ เฮ้ยชึบโอ้โหเอาเฮ้ยโอ้โหมีท่านี้ด้วยเหรอดีว่ะ เฮ้ยกดยังไงวะเนี่ย กดผมกดมั่วนะเมื่อกี้เนี่ย ที่ตบให้มันหันหลังอะ เฮ้ยอลิสว่ะเอาว่ะอลิสครับ ผมขอจับทุ่มหน่อยได้ไหม ขอจับทุ่มหน่อยได้ไหมครับอลิส เยื้อขอดูเกงในหน่อยถีบเลยดูเกงในไปหนึ่งที นี่ดูเกงในเสร็จก็ไปเตะเขาโอ้โอ้โดนเขาเตะคืนแปลงร่างเลยถ้างั้น ถีบต่อยต่อยต่อย อื้อ เอ้ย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  โอ้ยโหเจอโหให้ดมโอ้ยไม่อยากดม ใครเอาปลาเค็มไอ้กระต่ายปลาเค็มเอ้ยกระต่ายปลาเค็ม เอ้ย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  เอ้ยโหอะไรวะเนี่ยท่าอะไรวะเนี่ยโอ้โห เสยอะไรของผมวะเนี่ยตายเลยนะ ตายเลยเปล่ายังไม่ตายว่ะ ยังรอดอยู่ เอ้ยจะโอ้โหเนี่ยตายจริง <laughs> แค่ดูเกงในแค่นี้ทำไมต้องโหดกับผมด้วยวะมามามา ขอดูอีกรอบหนึ่งขอชมหน่อยขอชมวิวหน่อยกระโดดถีบ เออ อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร อะไรอะไร นี่ไง นี่ไงนี่ไง เอ้ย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  อย่าโดดบ่อยอย่าโดดบ่อย อย่าโดดบ่อย เอ้ยเอ้ยอันไหน เอ้ยเนี่ย อันไหน นี่เนี่ยเตะ ขอปั่นหัวที่ไม่ได้ โอ้ยโหโดนถีบ นี่ไงเรา เจ๋งเหรอนี่ไงเรา โอเค มาครับ ราวทู ปั่นหัว <coughs> เรียบร้อย จับปั่นหัวอีกรอบ ไม่จะได้มึนจะได้มึน นี่ อะไรอ่ะอุ๊ย เก่งดีนักนะหลบเก่งนะ หลบเก่ง หลบเก่งแล้วก็ เอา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 มึนนะดิ นี่ครับ อืมสุดยอดเลย นินจา Bakuryu น้อย ตัวต่อไปโอ้ชีน่าครับ ชีน่านี่ก็จะเป็นแบบพวกบ้าพลังนะครับต่อยต่อยหนัก ใน part ที่แล้ว ชีน่านี่ก็ ตัวเราถือว่าโหดอยู่นะครับ แต่คราวนี้เราจะต้องอุ้ยไม่ได้ว่ะ อะไรอุ้ยโอ้โหมังเอกเราถึงทีมังเอกเหรอ มังเอกเหรอ ห้าวเหรอ ห้าวเหรอห้าวเหรอ ห้าวบ่ ห้าวบ่ ห้าวอ ห้าวอไอเสือ ห้าวอไอเสืออุ้ยห้าวจริง นี่ นี่อุ้ย ไอเสือไม่นะ ไม่นะเตะซ้ำ โอเค ไอเสือเอ้ยไอเสือบอยเก็ตอัพ ไหนดิ ไหนดูดิถีบหลังไว้หนึ่งทีปวดหลังไหม เตะ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เตะหน้าไปหนึ่งที จับ ถีบหลัง แล้วยังไงครับแล้วยังไงครับแล้วยังไงครับ โอ้โห perfect perfect stage หกผม perfect นี้ผมมั่นใจแล้ว มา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  เฮ้ย อย่างเท่เลยนะครับ stage เจ็ดอุ้ยเจนนี่โห คนที่ผมอยากเจอมาเป็นเวลานานนมโตขึ้นเป็นกองมา stage นี้เราจะต้อง ใช้ท่าความหื่นของเรา จัดการ อุ้ยโดนตบก่อนเลยอ่ะขอหื่นหน่อยก็ไม่ได้นะครับคุณเจนนี่ ดูเกงในหน่อยครับดูเกงในหน่อยครับ คุณเจนอุ้ย คุณเจนนี่ทำไมคุณทำอย่างนั้นอ่ะคุณเปลี่ยนเป็นค้างคาวทำไม ผมไม่ได้ ขอดูกางเกงในค้างคาวไม่ชอบเกงในค้างคาว โอ้ยโห แหลมคมแหลมคมซะเหลือเกิน อะไร อะไร อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ หันหน้าไปอุ้ย ถีบ ตบหัน เอา เอาเอาตบหันเตะดี ตบหันแล้วก็เตะครับมา ขอดูเกงในหน่อยดูเกงในดูเกงใน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โห รีบแปลงร่างเลยครับ ตบหัน ตบหัน อื้อ เตะไม่ได้ไม่ทันอุ้ย โอ้ยโอ้ย อื้อ อื้ออื้อโอเคเตะซ้ำไปครับโหต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมากเจอเจนนี่นี่ ไขว้เขวเลยนะครับความขาวของเธอ เอาละครับ Final Stage กาโดครับ เฮ้ยกาโดขอดูเกงในหน่อย มา ดูเกงในกาโดหน่อยครับ กาโดขอดูเกงในหน่อย อุ้ยเอ้ยมันไม่ให้ดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โห รับหมัดไม่ไหว รับหมัดไม่ไหวโอ้ย นี่ เฮ้ย โอ้โอ้ เอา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 หันหลังอุ้ย แปลงร่างสิงโตสิงโตนำโชคสิงโตนำโชคอะไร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 เตะล่าง เตะล่างยังรู้อีกเหรอ โอ๊ยโอ้โห เจอมันเข้าหลังเหมือนกันครับ ไอ้บอทพวกนี้ ขอจับหน่อยดูเกงในทีหนึ่งโห damage มันก็แรงแรงเลย โอ้โห ถีบกลับเนี่ย ตบ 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 โอ้ย อะไรครับอะไรครับ โอ้ย เฮ้ยเกินไปแล้วโอ้โห มันตบแรงมากเลยว่ะกาโด อย่างโกงเลย ผมไม่ยอมนะ เอาจริงแล้วครับ กาโดมันตบแรงเกินไป Bakuryu สู้เขา มันจะมีสักครั้งไหมที่ผมแบบไม่แพ้เลย มันจะมีสัก มันจะมีมันจะมีไหมฮะ อ่ะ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  โอ้ มันขี้โกงมันหลบได้ คือการหลบแบบเนี้ยคือ ต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเกมนี้มันจะกันได้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วการหลบเกมนี้มันคือการ แพรี่นะครับ สมมุติว่าเขาต่อยมาแล้วมันขึ้นมันจะเป็นแบบ ขึ้นวงสีขาวๆอ่ะให้เรากดถอยหลังหรือเดินหน้าสักอย่างเนี่ยครับ ซึ่งถ้าเรากดผิดจังหวะก็คือโดนต่อยเลยนะ โอ้ โอ้ เอา โอ้โห เตะโคตรแรง กาโดงแรงมากขอปั่นหัวที่ ปั่นหัวที่ โอเคนี่ปั่นหัวยังไม่เท่ามันต่อยทีเดียวเลยนะครับ เกินไปกันได้ทุกดอก โอ้โหดูดิ ต่อยผมสามที สู้ไม่ได้ ต่อยสามทีเลือดจะหมดหลอด ต้องห้ามให้มันต่อยเลยได้ไงเนี่ย เอาจริงครับเข้าสู่โหมดเม้มปาก เฮ้ยจะต้องชนะมันยังไงวะเนี่ย รักษาจังหวะดีกว่าครับ นี่รักษากันช่วงชิงจังหวะนะ อือ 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 เตะ โดดทีบ โอ้โหจะมันกัด ดูดิ โจมตีมันได้ตั้งเยอะแยะ มันทำ damage ได้เยอะกว่าเราอีก โอ้ย โอเค เอาวะ เอาวะ <laughs> นี่หลอกให้มันกัน หลอกให้มันกัน เอาเว้ยเอาเว้ยโหมดเม้มปากของเรา ปั่นหัวมันก่อน ให้มันมึน ให้มันมึน อือ ขวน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  เม้นปากแล้วก็ปั่นหัวมันทีง อืม อ้าวหุย โอเค รอจังหวะเอ้ย perfect gado ว่ะ เออ ถือว่าล้างแค้นได้นะครับ นี่เจ้าตัวตุ่น Bakuryu ของเรา โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะครับ ตัวตุ่น Bakuryu นะครับ คุณชอบ Bakuryu แบบนี้หรือเปล่านะครับ แล้วคุณชอบเขาเพราะอะไรนะครับสำหรับตัวผมนี่ก็ชอบเพราะว่ามันเร็วดีนะ Bakuryu มันนินจาเท่ดีนะครับ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์เอาไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะโหลดเอาไปเล่นก็ได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ part หน้านี้เราจะมาเล่นลองกันนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอใน part หน้าสำหรับ part นี้ ขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บๆ